ตอนนี้ทางการฮ่องกงก็มีการออกประกาศเตือนนักท่องเที่ยวค่ะ บอกว่าตอนนี้ด้วยความสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนั้น พบเห็นแนวโน้มเหตุโจมตีและทำร้ายพลเมืองจีนเพิ่มมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนชาวฮ่องกงที่กำลังจะเดินทางหรือพักอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ให้เพิ่มความระมัดระวังด้านความปลอดภัยนะคะ ซึ่งความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนี้ นักวิเคราะห์เองก็ชี้ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความตึงเครียดทางการเมืองนี่แหละค่ะ ทีนี้เออเรนก็ไป คือพอติดตามข่าวนี้เนี่ยมันก็มีเพจที่เป็นคนไทยที่ติดตามสถานการณ์ในญี่ปุ่น เขาก็บอกว่าเออเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าด้วยอารมณ์ของคนญี่ปุ่นในขณะนี้พอเขาเห็นข่าวเนี่ยว่าเฮ้ยทางการจีนนะมีการเตือนเอ่อคนจีนว่าให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการเดินทางไปญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นรู้สึกอย่างไรกับข่าวนี้ รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่ากังวลไหมรู้สึกว่านี่เป็นข่าวใหญ่ไหมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลไหมปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ได้ไปคุยกับคนที่เขารู้จักเป็นคนญี่ปุ่นนะคะคือมันไม่ใช่ผลการสำรวจอะไรที่เป็นทางการแต่ไปคุยกับคนที่รู้จักที่เป็นคนญี่ปุ่น ปรากฏว่าคนญี่ปุ่นบอกเขาเฉยๆค่ะเขาเฉยๆกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่อะไรในญี่ปุ่นมากนัก แล้วสิ่งหนึ่งที่เขาสะท้อนซึ่งน่าสนใจเขาบอกว่า เขารู้สึกดีด้วยซ้ำไป คนญี่ปุ่นรู้สึกดีกับเรื่องนี้ที่คนจีนจะเดินทางไปญี่ปุ่นน้อยลงค่ะเพราะว่าหลังจาก เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปยังญี่ปุ่นเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเองก็เป็นมีปริมาณที่ สูงสูงมากๆนะคะในบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดมีชาวจีนเดินทางมาญี่ปุ่นมากถึงเกือบ เจ็ดล้านห้าแสน คนอันนี้ในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้นะคะ สูงที่สุดในบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดก็คือ สามสิบเอ็ดจุดหกห้า ล้านคนที่ไปญี่ปุ่นในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะคะ โดยเขาบอกว่าการที่มีคนจีนเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นหลายอย่าง ปัญหาแรกๆที่เรามักจะเจอซึ่งตอนที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาบ้านเราเยอะๆเราก็เจอปัญหาแบบนี้อย่างเช่นเรื่องของการไม่รักษากฎกติกาเรื่องความสะอาดซึ่งวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่เขามีความมีมีกฎระเบียบที่ที่เคร่งครัดแล้วก็ค่อนข้างหวงความเป็นส่วนตัวอยู่พอสมควรแต่ก็ปฏิเสธเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ได้แต่ว่าพอมีปริมาณนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนจีนที่เดินทางไปเยอะๆเนี่ยก็สร้างปัญหาให้ไม่น้อยและอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้คนจีนไม่ได้เดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวแต่เข้าไปทำธุรกิจเข้าไปกว้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ในญี่ปุ่น แล้วก็พอซื้อเสร็จปุ๊บก็ปล่อยเช่านะคะคล้ายๆกับประเทศไทยเลยแล้วก็ทำให้เอ่อเกิด ปัญหาเรื่องของเอ่ออะไรก็แพงแล้วก็เงินรายได้ก็เข้าไปยังกระเป๋าคนจีนและปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ในบ้านเราที่เราเคยเจอก่อนหน้านั้นตอนนี้มันก็เริ่มลดน้อยลงไปแต่พอคนจีนแห่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมากขึ้น คนที่ไปเห็นช่องทางตรงนั้นก็ไปทำธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญในญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกันก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นแล้วเขาก็มีตัวเลขว่าเออดูแล้วเนี่ยตัวเลขที่ญี่ปุ่นได้รับจาก เม็ดเงินของการท่องเที่ยวก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรคือถ้าเปรียบเทียบระหว่าง รายได้ที่ได้มาเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่ากับอะไรหลายๆอย่างที่มันเสียไปแล้วก็ตอนนี้ความรู้สึกของคนญี่ปุ่นเองก็เริ่มย่ำแย่ไปทุกทีกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอย่างญี่ปุ่นที่มันล้นมากจนกระทบกับวิถีชีวิตของเขาเนี่ยก็เลยหลายๆอย่างผสมปนเปกันไปจนทำให้ตอนนี้คนญี่ปุ่นบอกฉันโอเค <laughs> ฉันโอเคกับเรื่องนี้นะคะที่จะมีคนจีนเดินทางไปที่ญี่ปุ่นน้อยลงนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย สายการบินใหญ่หกแห่งของจีนนะคะทั้ง Air China China Southern Airlines China Eastern Airlines Hainan Airlines เสฉวน Airlines แล้วก็เซี่ยเหมินแอร์ก็ออกประกาศว่าผู้โดยสารสามารถจะขอเงินคืนหรือเปลี่ยนตั๋วโดยสารที่เดินทางไปญี่ปุ่นก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายโอ้โหนี่เขาเรียกว่าเดินกันเป็นองคาพยพเลยนะคะพอรัฐบาลจีนมีคำสั่งตรงนี้ออกมาให้ระมัดระวังพิจารณาเรื่องการเดินทางสายการบินของจีนก็บอกอ่ะถ้างั้น ใครที่ซื้อตั๋วไว้แล้วก็มาขอเงินคืนกับเราได้โอ้อะนะคะอันนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่าสถานการณ์อันนี้มันจะมีพัฒนาการไปต่อไปอย่างไร